ตัดมาตอนไล่จับ ไล่จับหมา ดูสภาพ ดูสภาพ โอ้โห คุณชาย เหนื่อยไหม อ่า มัมมี่ก็เหนื่อยนะป๊าป๊าก็เหนื่อย ป๊าป๊าเหนื่อยไหม ดูสภาพ อ่า ป๊าป๊าก็เหนื่อย น่ะ ดู ไปกี่รอบวันเนี้ย ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ย ถามอะ คนนะไม่ใช่หมา คนนะไหวไหม คนไหวไหม
อ๋อ
คนไม่ไหว มันไม่แม่ถามบอสมันไม่ถามว่าไหวไหม คนนะไหวไหม ตัดไปที่คน ฮัลโหล โอ้ เมื่อกี้กินน้ำเยอะมาก เฮ้ย ตืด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  บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายขอมือก่อนบ๊ายบายเออ เฮ้ย